ไม่มีเงินทุนจะปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์สำเร็จได้อย่างไร การเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนหรือไม่มีเงินทุนเนี่ย เอ่อถ้าคุณเชื่อนะคะว่าการไม่มีเงินทุนมันเป็นของจริงในชีวิตของคุณ คุณก็จะได้รับผลลัพธ์แบบนั้นไปตลอดชีวิตของคุณเลยนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าการไม่มีเงินทุนหรือว่าการไม่มีเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องชั่วคราวในชีวิตของคุณค่ะ คุณเลือกที่จะเชื่อเอง มันไม่เกี่ยวนะคะกับชาติตระกูล มันไม่เกี่ยวกับพ่อแม่พี่น้อง มันไม่เกี่ยวกับนามสกุล และมันก็ไม่เกี่ยวกับการศึกษาด้วยเช่นกัน ครูดานิก็ไม่ได้เกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวย ก็ไม่ได้มีนามสกุลที่ใหญ่โตอะไร และมีความเชื่อมาตลอดชีวิตว่าถ้าอยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็ก็มีความเชื่อแบบนี้ว่าจะต้องมีเงินลงทุนเยอะๆ จะต้องไปสร้างโรงงานผลิต ไม่มีเงินทุนก็ไปกู้ยืมเขามาเพื่อที่จะมาลงทุน ชีวิตครูดานิก็วนเวียนแบบนี้กู้ยืมเงินคนอื่นมาตลอดเวลา ครูดานิบอกกับตัวเองว่าฉันจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองแบบที่ไม่ต้องไปลงทุนไปกู้ยืมใคร พอเรามีความคิดแบบนี้ขึ้นมา เราก็เลือกที่จะเชื่อความคิดของเราเอง มันจึงเป็นที่มาของการบอกกับตัวเองว่าฉันเลือกกำหนดผลลัพธ์ชีวิตด้วยตัวฉันเอง การบอกกับตัวเองแบบนี้มันทรงพลังมากนะคะ มันทำให้เราชี้นิ้วมาบอกที่อกตัวเองเลยว่าฉันเลือกกำหนดผลลัพธ์ชีวิตของตัวฉันเอง ไม่ต้องสนว่าจะมีต้นทุนเท่าไหร่ ไม่ต้องสนว่าจะมีเงินทุนหรือเปล่า คุณจำไว้ว่าคุณจะได้รับเท่าความปรารถนาของคุณ ไม่ว่าคุณจะเกิดมาในครอบครัวแบบไหน หลังจากนี้เป็นต้นไป ฉันขอเลือกผลลัพธ์ชีวิตด้วยตัวฉันเอง คุณจะต้องบอกกับตัวเองแบบนี้ แค่คุณพูดประโยคนี้กับตัวเองทุกวัน ขุมทรัพย์มันจะเปิดค่ะ มันจะสร้างอะไรใหม่ๆ มันจะสร้างผลลัพธ์ใหม่ๆ ให้กับตัวคุณค่ะ มันจะมีวิธีการ มันจะมีไอเดียใหม่ๆ เข้ามาในหัวสมองคุณค่ะ มันเราจะไม่สร้างอนาคตจากอดีต เราจะสร้างอนาคตจากปัจจุบัน สร้างจากตรงนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มีตรรกะ ไม่มีเหตุผลบ้าบออะไรจอมปลอมมาหลอกเราอีกแล้ว ฉันขอเลือกกำหนดผลลัพธ์ชีวิตด้วยตัวฉันเอง การปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์เนี่ย มันเป็นการกำหนดชะตาชีวิตของเราในปัจจุบัน ถ้าคุณบอกกับตัวเองว่าฉันเลือกที่จะปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์ อนาคตของคุณก็จะได้แบบที่คุณเลือกค่ะ ไม่เกี่ยวกับต้นทุน ไม่เกี่ยวกับคำว่าไม่มีเงินนะคะ ดังนั้นใครที่ชอบพูดว่าไม่มีเงินลงทุน ไม่มีเงินลงทุนนะคะ ให้เลิกพูดไปเลย ถ้าคุณต้องการผลลัพธ์ตามที่คุณปรารถนาก็จงพูดไป แต่ถ้าคุณต้องการผลลัพธ์ใหม่เลิกพูดค่ะ